สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ มารีวิวในส่วนของจอตัวรุ่นของ Honda Civic FE นะครับ ตัวนี้มาใส่ระบบกล้องรอบคันนะฮะมาดูกันนะ นี่นะครับตบไฟเลี้ยวนะฮะ จอดตามนะฮะ ระบบ แคนบัสตรงรุ่นนะฮะเปิดประตู นะครับ ประตูขึ้นนะฮะใส่เกียร์ถอยนะครับ ปึ๊บ เป็นหมุนตามพวงมาลัยให้นะครับครบ นะครับ แล้วก็ ระบบ control พวงมาลัยนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ส่วนของแอร์ ขึ้นให้นะครับครบเลยนะครับผม นะฮะตรงรุ่นนะครับ นี่แล้วก็ สามารถเลือกมุมมองได้นะฮะ สาม ดี สอง ดี นี่ สาม ดี นี่หน้าหน้ารูปรถเป็นตรงรุ่นนะฮะ เอฟ อี นะฮะ นี่นะซ้ายขวา ครบเลย ระบบ Android นะฮะเป็นตัวแรงมากครับ ทู เค นะฮะแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะลื่นไหลมาก นี่ครับสามารถดูข่าวได้ ข่าวก็เป็นข่าวเลย เร็วมากนะครับ ตัวนี้เป็นแรมแปด เปิดปุ๊บมาปั๊บนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องวันนี้ก็คือ
นะฮะ
ทางด้านของ
ลงอะไรได้นะฮะ
น้องสาว
จะเลื่อนเลื่อนได้นะฮะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะ มันมีเรื่องหนึ่งฮะที่วันนี้อมรินทร์ต้องตามคุณผู้ชมครับมัน
นี่นะครับ แล้วก็สามารถใช้ในส่วนของแผนที่นำทางนะฮะ Google Map ลื่นไหลนะฮะ สังเกตลื่นไหลมาก นะครับสองหน้าจอได้ นะครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้ นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นแมป นะครับ
ถังขยะ
เนี่ยนะครับ
แล้วก็กดแมท
ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็สามารถนำทางได้ ฝั่งหนึ่งเป็น ข่าว นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นแมป ได้เลย ลื่นไหล นะครับเคลียร์แอปนะครับรองรับในส่วนของ Netflix นะครับ ใช้งานได้ แล้วก็ Play Store กดแอปเพิ่มเติมผ่านแอป Play Store ได้ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว วิทยุเดิมนะฮะวิดีโอ วิดีโอได้ นะฮะ วิดีโอนะ แล้วก็ ข้อมูลพาหนะเดิมนะฮะเราก็สามารถดูได้นี่นะฮะโชว์ให้ history วิ่งกี่กิโลเมตร trip A trip B นะฮะ นี่นะฮะสามารถดูได้ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว ตัวนี้รองรับในส่วนของ เอ่อ ดี เอส พี นะฮะระบบเสียง ดี เอส พี นะฮะตั้ง surround ได้ ครบ ใครใช้ในส่วนของตัว Civic เอฟ อี นะฮะสามารถมาใส่จอตัวรุ่นของ HDM ตัวนี้ได้เลยนะครับในสุดจริง นี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ